สวัสดีญาติธรรมทุกท่านครับ วันนี้นะครับประชาสัมพันธ์รอบสุดท้ายสำหรับท่านที่จะไปร่วมถวายพระผาติกรรมสี่ศอกปิดทองประดับเพชรเป็นบริวารกฐิน รวมถึงพระไตรจีวรในงานมหากฐินของวัดท่าซุง ของพวกเรานะครับวันที่ สิบสอง ก็คือวันอาทิตย์นี้ วันนี้พันวันพฤหัสบดีท่านมีเวลาเตรียมตัว เตรียมจองรถจองตั๋วเตรียมแพลนว่าท่านจะพักที่ไหนจะมาวันอาทิตย์เช้ามืดหรือจะยังไงก็แล้วแต่กำหนดการกฐินถ้าท่านใดยังไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดกรุณา ทักมาในไลน์ที่ผมบอกก็คือไลน์ส่วนตัวไม่ใช่สิไลน์ร้านของพวกเรานี่เองนะครับคืออย่างนี้ครับที่ต้องออกคลิปนี้ก็คือว่าเราจะร่วมกันถวายผ้าพระกฐินรวมถึงพระผาติกรรมที่พวกเรา ได้ร่วมกันถึงสี่องค์ สี่แสนบาทรวมถึงจัดโรงทานเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเงินล้าน หนึ่งพัน ถ้วยแล้วก็มีพักพวกกันก็เอาน้ำลำไยสด เอาข้าวขาหมู เอาขนมปังเอาน้ำดื่ม คณะพงศ์สมบัติพ่อ Channel จะมี ที่อยู่ที่โรงทานบริเวณศาลาสี่ไร่ตรงข้ามกับสิบสองไร่ เราจะเริ่มแจกกันตั้งแต่หกโมงเช้า แล้วถ้าท่านใดจะ ร่วมถวายพระผาติกรรมที่พวกเราร่วมบุญกันมากรุณา add ไลน์เป็น Open Chat อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ขึ้นหน้าช่องอีกสักทีหนึ่งขึ้นหน้าช่องหมายความว่าท่านจะได้ add กันง่ายๆเป็น Open Chat ไว้ผมบอกกำหนดการทั้งหมดว่าเวลานี้เรามาร่วมกันถวายกฐิน พระผาติกรรมได้แล้วนะครับเพราะว่าเราจองไว้ทั้งหมดสี่องค์ผมไม่รู้ว่าทางวัดเขาจะรันคิวยังไงถ้าเป็นคณะพวกเราที่พวกเราทำบุญร่วมกันมาเราก็จะได้ไปโดยพร้อมเพรียงกันเป็นการประชาสัมพันธ์และอีกหนึ่งอย่างที่ต้องพูดก็คือท่านที่ลงทะเบียนลงชื่อมาว่าท่านจะมาแน่นอน ผมจะมีของสมนาคุณพิเศษเป็นของดีที่คัดสรรตั้งใจไว้มอบให้ท่านที่มาถวายกฐินกับพวกเราก็คือว่า จะจัดไว้ประมาณทั้งห้าสิบชุดจะเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ย เป็นกล่องแพ็กเกจสวยหรูให้เฉพาะ เอฟ ซี ที่ลงทะเบียนมาแล้วเท่านั้น จะไม่มีมามั่วขอหน้างาน ของข้างในเป็นของมงคลที่ดีมากๆแต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรขออุบไปใต้งาน ขออุบไว้เวลาวันวันงานวันแจกผมจะได้อธิบายว่าคุณต้องอาราธนายังไงแจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายถือว่าให้ท่านทั้งหลายร่วมบุญกันมาแล้วอันนี้เป็นของที่ระลึก ท่านเอาไปบูชาก็ระลึกได้ว่าครั้งนี้เราเคยได้ร่วมบุญร่วมทานกับคุณพงษ์สมบัติพ่อแล้วก็ถวายไว้ในพระพุทธศาสนามีบูชาคุณพระพุทธรัตนะคุณพระธรรมรัตนะคุณพระสังฆรัตนะโดยมีหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงที่พวกเราเคารพรักเป็นที่สุดถือว่าทดแทนพระคุณท่าน สรุปตัดใจความอีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับท่านใดจะมาถวายพระผาติกรรมสี่ศอก กรุณาลงชื่อใน Open Chat นี้เดี๋ยวจะขึ้นหน้าช่องให้หรือถ้าไม่เข้าใจก็ทักไลน์ส่วนตัวมาว่าท่านจะมาแน่ กรุณาบอกชื่อและเบอร์โทรของท่านเจ้าหน้าที่จะจดเอาไว้และถ้าท่านมาปุ๊บก็จะไล่ดูรายชื่อว่าท่านจริงก็จะติ๊กให้แล้วก็จะมอบของสมนาคุณให้ดำเนินการโดยผมเองไม่เกี่ยวข้องกับวัดท่าซุงใดๆทั้งสิ้นคณะของพวกเราให้กันเฉพาะพวกเรา ง่ายๆนะครับถ้าท่านต้องการของที่ระลึกของมงคลแจกฟรีก็เชิญไปถวายผ้ากฐินแล้วก็พระผาติกรรมที่พวกเราได้ร่วมกันทำถึงปีนี้ถึงสี่องค์คือ สี่แสน บาทด้วยกัน เวลาที่จะไปกี่โมงอะไรอย่างไงจะบอกใน Open Chat นี้ทั้งหมดนี่คือการประชาสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเจอกันอีกทีก็คืองานกฐินเลย กฐินที่พวกเราไปโรงทานที่ท่านร่วมก๋วยเตี๋ยวเรือมา หนึ่งพัน ถ้วย แล้วก็มีของอย่างอื่นทั้งหลาย ผมจะเริ่มแจกตั้งแต่หกโมงเช้าอาจจะตีห้าครึ่งของวันอาทิตย์ที่สิบสองที่จะถึงนี้ หกโมงเช้าหรือตีห้าครึ่งก็จะเริ่มรันแจกเลยเจ้าหน้าที่แจกก๋วยเตี๋ยวหรือว่าท่านใดอยากร่วมมาช่วยหั่นผักหั่นหมูเตรียมก๋วยเตี๋ยวเตรียมนั่นเตรียมนี่ก็เชิญที่โต๊ะพงสมบัติพ่อ Channel ทุกท่านเป็นเจ้าของร่วมกันมาช่วยกันเป็นลงเป็นแรงก็ถือว่าบูชาคุณพระพุทธเจ้าทำด้วยกัน ย้ำนะครับ ประชาสัมพันธ์ว่าถ้าท่านอยากถวายผ้าพระกฐินพร้อมกับผมได้ของที่ระลึกกรุณาเข้ามาในกลุ่ม Open Chat นี้ดำเนินการโดยพงสมบัติพ่อ Channel ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับทางวัดทั้งสิ้นให้เฉพาะพวกเราคนที่รู้ใจกันและคนที่มีอุปการะคุณเป็นคณะของพงสมบัติพ่อ Channel เท่านั้น คลิปนี้ขอสั้นๆเพียงเท่านี้ถ้าท่านใดเตรียมความประสงค์เรียบร้อยแล้วบอกลูกบอกหลานบอกญาติพี่น้องใครเขาจะมาร่วมเดี๋ยวจะแจกให้ท่านละกล่อง ก็กำหนดไว้สักห้าสิบกล่องก่อน ถ้าไม่พอเดี๋ยวว่ากันหน้างานแต่จะอยากจะให้กระจายให้ครบทุกคนนะครับ วันนี้ขอเจริญในธรรมและโมทนากับทุกกำลังจิตที่ร่วมบุญกันมาไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทอง เป็นแรงทุกอย่างทำด้วยใจจริงด้วยบูชาพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงบูชาคุณพระพุทธเจ้าทุกพระองค์หลวงปู่หลวงพ่อของพวกเรา ขอโมทนาอย่างใจจริงคลิปนี้ขอจบแต่เพียงสั้นๆเท่านี้สวัสดีครับ